เสียงกรีดร้องโหยหวนของรถยนต์ที่เบรกกระทันหันดังสนั่น หันไปอีกที เจ้าทอง หมาพันธุ์ไทยแสนซนที่ปกติเอาแต่วิ่งไล่แมว ก็ยืนตระหง่านอยู่หน้ารถบรรทุกที่กำลังจะพุ่งชน น้องต้นกล้า เด็กชายวัย5 ขวบ ที่วิ่งตามลูกบอลออกไปกลางถนน โดยไม่ทันมอง เจ้าทองไม่รอช้า กระโจนเข้าหา กัดที่แขนเสื้อของต้นกล้าอย่างแรง แล้วกระชากสุดกำลัง ชายหนุ่มคนขับรถบรรทุกที่ช็อกไปแล้ว เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตะโกนลั่น ระวัง แต่เจ้าทองไม่สนใจ มันใช้แรงทั้งหมดที่มี ลากต้นกล้าถอยหลังออกมาอย่างรวดเร็ว เพียงเสี้ยววินาที เสียงยางบดถนนดังสนั่น รถบรรทุกเฉียดร่างของเด็กน้อยไปเพียงคืบ ต้นกล้าตกใจจนร้องไห้สะอื้น เจ้าทองเลียหน้าเด็กน้อยเบาๆ เหมือนปลอบประโลม พลัน สายตาของมันก็เหลือบไปเห็นใบหน้าซีดเผือดของ นางผีเสื้อ หญิงชราข้างบ้าน ที่มักจะนั่งมองดูเด็กๆเล่นเสมอ แต่ครั้งนี้กลับมีเงาดำทาทับ เธอกำลังจะก้าวออกไปกลางถนนด้วยท่าทีเลื่อนลอย เจ้าทองหันไปเห่าเสียงดังลั่นทำเอาเงาดำนั้นชะงัก และค่อยๆจางหายไป เมื่อเจ้าทองหันกลับมาอีกครั้ง นางผีเสื้อก็กลับมานั่งอยู่ที่เดิม พร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้า ขณะที่ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงต่างวิ่งกรูออกมา ทุกคนเห็นภาพเจ้าทองยืนอยู่ข้างๆต้นกล้าที่ปลอดภัย และภาพของนางผีเสื้อที่ดูปกติ ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้คือ เจ้าทอง หมาข้างบ้านผู้น่ารัก ได้กลายเป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญปกป้องเด็กน้อยจากอันตรายที่มองไม่เห็น และอาจจะช่วยชีวิตหญิงชราที่หลงอยู่ในภวังค์อีกด้วย ตั้งแต่วันนั้นเจ้าทองก็ไม่ใช่แค่หมาข้างบ้านอีกต่อไป แต่มันคือผู้พิทักษ์แห่งซอยเปลี่ยว ผู้ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ความรักและความกล้าหาญสามารถปรากฏขึ้นได้ในทุกรูปแบบ แม้กระทั่งในหัวใจของสุนัขแสนซนตัวหนึ่ง